หลังจากที่เรารอคอยกันมานานนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเกมเต็มเนี่ยจะเปิดมาตอนไหน แต่ว่าในวันนี้นะครับเกมตัวเต็มได้เปิดให้บริการกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะน่าเล่นกันอยู่หรือเปล่า เราไปดูกันในทำไมถึงต้องเล่น GODDESS of Victory NIKKE
Here. This is bad.
เรื่องราวของ GODDESS of Victory NIKKE จะเป็นเรื่องราวในสมัยยุคที่มนุษย์เนี่ยเกิดการสูญพันธุ์จากจักรกล ซึ่งมนุษย์ในสมัยนั้นเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะครับ อยู่ดีเนี่ยจักรกลเขาก็มาลุกลาน มนุษย์เนี่ยตั้งตัวไม่ทันก็เกิดการสูญเสียกันไปอย่างมากเลย เขาเนี่ยก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีอันที่จะมาสู้กับจักรกลได้ เขาทำได้แค่ตัวของสร้างฮิวแมนอยด์ขึ้นมา แต่ว่าฮิวแมนอยด์ก็ไม่สามารถทำร้ายจักรกลได้ มนุษย์ก็เลยหมดหนทางก็เลยต้องลงไปหลบในใต้ดิน หลายสิบปีต่อมามนุษย์ก็ได้คิดค้นตัวของเทคโนโลยีนะครับที่สามารถรวมเทคโนโลยีเข้าสู่ ในร่างกายมนุษย์ได้ก็เกิดเป็นกลุ่มสาวๆที่ตื่นขึ้นมานะครับเพื่อจะไปสู้กับตัวของจักรกลหรือว่าแรปเจอร์ ซึ่งสาวๆเหล่านี้นะครับจะมีทักษะต่างๆที่สามารถต่อสู้หรือว่าต่อกรกับตัวของแรปเจอร์หรือว่าจักรกลได้ สาวๆเหล่านี้นะครับจะมีนามแฝงคำว่านิเก้ส่วนในเรื่องเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนะครับก็สามารถเข้าไปลองเล่นในตัวเกมได้นะครับ การนำเสนอของตัวเกม GODDESS of Victory NIKKE นะครับจะเป็นการเสนอในรูปแบบแนวธีมออกไซไฟหน่อยๆตัวเกมนะครับจะมีการเล่นแอนิเมชันแบบให้สมจริงเพิ่มมากขึ้น ในการยิงปืนนะครับจะมีแอนิเมชันในการดีดของปืนก็หลายเกมก็ได้ทำลงไปในหลายเกม ตัวของ GODDESS of Victory ก็ได้ทำใส่เหมือนกัน ในการยิงปืนนะครับจะสามารถทำให้ตัวของร่างกายตัวละครเด้งดึงได้ ตัวนี้ก็เป็นตัวของการนำเสนอที่เขาน่าจะโชว์ให้ผู้เล่นเนี่ยอยากเล่นมากๆ แล้วก็แต่ละตัวละครนะครับจะมีแอนิเมชันท่าไม้ตายของ skill แต่ละตัวแตกต่างกันไปด้วย การเล่นแบบมือเดียว ให้ทุกคนเนี่ยได้เพลิดเพลินกันได้เล่นมือเดียวไม่ต้องใช้ สอง มือในการเล่น แล้วด่านภายในเกมนะครับมีด่านหลายด่านอยู่เหมือนกัน ด่านที่เป็นเล่นตามเนื้อเรื่อง แล้วก็ในด่านที่เป็นเนื้อเรื่องนั้นจะมีการเกิดบอสพิเศษขึ้นมา เราเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นกันได้นะครับสำหรับในส่วนตัวนี้แล้วก็หรือว่าใครเนี่ยอยากเล่นเป็นด่าน arena ก็สามารถเข้าไปได้เหมือนกัน แล้วก็ยังคงมีตัวของการเข้าไปในโหมดสร้างบ้านก็มีเหมือนกัน ระบบกาชาก็ยังคงอยู่นะครับสำหรับเกม อาร์ พี จี ก็ยังคงอยู่สำหรับตัวของระบบกาชาอยู่นะครับสำหรับใครที่ชอบชื่นชอบการเปิดรูทการเปิดกล่องก็คือยังคงมีให้เราเนี่ยไปเปิดกันนะ
対象用モルモットよ。
諦めてはダメです。私がサ
ในด้าน gameplay ของเกม GODDESS of Victory NIKKE นะครับ จะมี gameplay ที่ค่อนข้างจะสามารถเล่นได้หลากหลาย จะเป็นเกมยิงแนวมุมมองบุคคลที่ สาม ที่สามารถควบคุม humanoid ของเรานะครับ เพื่อปกป้องผู้บุกรุกที่จะมาทำลายตัวของมนุษยชาติได้ การเล่นนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรแค่ใช้นิ้วเดียวในการเล่นสำหรับใครที่เล่นบนผ่านมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับสามารถกดได้เลย แล้วก็ตัวเกมนะครับยังมีการประสาน skill ต่างๆ มีลำดับขั้นต่างๆ ในการที่จะยิง skill ออกไปนะครับ skill จะแบ่งออกได้เป็น สาม skill คือการใช้ skill ระดับ หนึ่ง ระดับ สอง แล้วก็ระดับ สาม จะแบ่งตามหมวดของตัวต่อสู้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับตัวละครตัวละครในตัวเกม GODDESS of Victory NIKKE นะครับจะเป็นตัวละครในสายตัวของ Humanoid หรือว่าหุ่นยนต์นั่นแหละ หุ่นยนต์ที่ผสมมนุษย์เข้าไปด้วย ทางของตัวละครจะมีการแบ่งตัวละครได้อยู่เยอะอยู่เหมือนกัน จะแบ่งตามอาวุธปืนแล้วก็ธาตุด้วยนะครับ บางตัวนะครับก็จะมีตั้งแต่การที่เราเนี่ยสามารถเลือกตัวละครที่เป็นไรเฟิลจู่โจม ไรเฟิลซุ่มยิง rocket launcher เอส เอ็ม จี เอ็ม เอ็ม จี ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีธาตุต่างๆ ก็จะมีธาตุตั้งแต่ธาตุไฟ ลม น้ำ เหล็ก ไฟฟ้า แล้วก็เป็นลมก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่สามารถเล่นได้อย่างต่อเนื่องแบบเรียลไทม์เลย เรานี่สามารถใช้ตัวละครทุกตัวที่เราจัดทีมเข้ามา สามารถเล่นได้ทุกตัว แล้วก็สามารถควบคุมได้ทุกตัวด้วย skill ก็สามารถใช้ได้ แต่ว่ามันจะเรียงตามลำดับ กราฟิกนะครับก็อิงตามอนิเมะสไตล์ญี่ปุ่นที่สามารถดึงดูดคนหลายคน และทำไมถึงต้องเล่น GODDESS of Victory NIKKE ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
火力集中。